ใครกำลังหารถ เอส ยู วี พร้อมใช้นะครับ ที่สำคัญมี warranty เหลือ แล้วเป็นรถเบนซ์ใหม่ๆ ต้องคันนี้เลย ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz GLE ห้าร้อย อี เอ็ม จี แต่ง AMG เพิ่มด้วยใน เจ็ดหมื่นสามพัน เท่านั้น แล้วที่สำคัญคือซื้อ warranty จากศูนย์เพิ่มมานะครับ สี่แสน กว่าบาท warranty ยังไม่หมดนะ อุปกรณ์ได้ครบหมดใช้แบบสบายๆใจนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด ในราคาพิเศษเพียงแค่
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท
บอกเลย ไมล์น้อย คุ้มสุดเลยครับ สวัสดีครับ เนมจากช่อง Know Name นะครับ มันเป็นรถที่ผมอ่ะก็ไม่ค่อยได้รีวิวนะครับ คันนี้เป็นรถเพื่อนผมเนี่ย ผมเห็นมานานแล้ว เขาอยากอยากขายนะครับ ไมล์มันน้อยมากเลย แต่เป็นรถที่ขับดีมากนะ ผมมีโอกาสได้ขับรถลูกค้าตอนออกมาใหม่ๆนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น เอส ยู วี Premium นะครับ Segment ที่เป็น เอส ยู วี ใหญ่จะมีในตลาดอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ Mercedes-Benz ก็ต้องเป็น จี แอล อี บี เอ็ม ดับเบิลยู ต้องเป็น เอ็กซ์ ห้า Porsche ก็เป็น Cayenne นะครับ หรือถ้าเป็น Lexus ก็เป็น Lexus อาร์ เอ็กซ์ แล้วแต่เครื่องเลย คนส่วนใหญ่นะครับ ถ้าพูดถึงความหรูหรา นิ่มนวลนะครับ ทุกคนส่วนใหญ่ต้องคิดถึง Mercedes-Benz แน่นอน ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz GLE ห้าร้อย อี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเรียกว่า Mercedes-Benz เอ็ม แอล นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้แหละ สิบหก สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ เขาไม่เรียกว่า เอ็ม แอล แล้วนะ เขาจะเรียกเป็น จี แอล อี นะครับ ก็คือใช้รหัส G รหัส G เนี่ย Mercedes-Benz จะเรียกเป็นรถ เอส ยู วี หมดนะครับ อย่าง จี แอล เอ จี แอล ซี จี แอล อี จี แอล เอส แล้วแต่เลย เอาง่ายๆ จี แอล ซี คือ C Class จี แอล อี คือ E Class จี แอล เอส คือ S Class ที่เป็นยกสูงนะครับ character อย่างหนึ่งผมต้องบอกว่าถ้าทุกคนดูคลิปผมอะผมจะบอกเลยว่า Benz อะทำรถ เอส ยู วี ได้นิ่มกว่า บี เอ็ม เยอะ ถ้าคุณได้เครื่อง Plug-in Hybrid นะ Hybrid Benz อะ gen นี้เป็น gen ใหม่แล้วนะครับ จาก gen ที่เคยมีปัญหากันนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินซึ่งแรงอยู่แล้ว แต่พอเป็นไฮบริดอะมันช่วยเรื่องความนุ่มนวลมากๆ ตัวสเปค จี แอล อี นะครับ ตัวสเปคของเขานะเป็นเครื่อง วี หก Turbo คู่ ตัวเครื่องยนต์ วี หก เนี่ยมันให้แรงม้าประมาณ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้าแล้วนะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยอีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะครับ เบ็ดเสร็จออกมา สี่ร้อย กว่าแรงม้านะ ที่สำคัญคือศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดสาม วิอ่ะ คือโคตรแรงเลย ตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เป็น โฟร์เมติก ด้วยนะครับ ทำให้มันขับนิ่มมาก คือจริงๆเวลาคุณสตาร์ทนะครับ ทำงานด้วยไฮบริด ถ้าความเร็ว ไม่เกินประมาณ สามสิบ เนี่ย คือแล้วแต่การปรับนะ ถ้าทำงานอยู่ในระบบไฮบริดมันจะนิ่มนวลมากๆเลย ระบบการขับขี่รถรุ่นนี้เนี่ยจริงๆ ปรับได้ประมาณ สี่ สี่ แบบเลยนะครับ แล้วแต่คุณชอบเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน แต่สิ่งที่ผมชอบนะ มันคือความแรงและความนิ่มครับ รถไฮบริดตอนนี้น่าสนใจ แต่สิ่งที่ทุกคนกลัวส่วนใหญ่คือเรื่องการซ่อมบำรุงใช่ไหมครับ คันนี้นะ เจ้าของรถคันนี้นะครับลงทุนมากเลยนะ ส่วนใหญ่ไม่มีใครทำนะครับคือเขาซื้อ warranty เพิ่มจากศูนย์นะครับ เอาง่ายๆ อุปกรณ์ทุกอย่างที่ไม่ใช่อุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับ อย่างเช่นของเหลวแล้วก็ไม้ปัดน้ำฝนยาง นอกนั้น cover หมด ดังนั้นคันนี้นะ รถไมล์เจ็ดหมื่นสามนะครับ เจ้าของเขาเคลมหมดแล้วนะครับ เคลมโช้คมาแล้ว ตู้แอร์ข้างหลังนะครับ ที่เขาบอกว่าไม่ค่อยเย็นสำหรับปัญหาประจำรุ่นรุ่นนี้นะเขาจัดการเคลมมาหมดแล้วนะครับ แล้วบอกเลยว่ามันขับโคตรดี แล้ว warranty ยังเหลือถึงเดือน หก ปีนี้นะครับ ดังนั้นคุณมีเวลาในการเอาไปซ่อมไป service ได้สบายๆ คืออย่างนี้ในตลาดผมเห็นนะไมล์เยอะ แต่คันนี้เนี่ยไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่านะครับ เครื่องยนต์เกียร์ทุกอย่างสมบูรณ์ ตอนที่ออกมาเป็นตัว AMG นะครับ ประมาณ ห้า ล้านแล้ว เขามีแต่งกันชนหน้าหลังเป็น AMG นะครับ ของเดิมยังมีอยู่นะ แล้วก็มีติดจอ Android มา ผมว่ามันก็ยิ่งหล่อขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะรถคันนี้สีขาวนะ ภายในที่เป็น AMG นะครับ ผมว่าเบาะเนี่ยจะเป็นทรงตัดซึ่งสวยขึ้นนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยตัด มือหนึ่ง ห้าล้านกว่านะครับ ตอนนี้รถมี warranty เหลือไมล์เจ็ดหมื่นกว่านะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นสาม ปี สองพันสิบเจ็ด ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่หกสองสองสอง ครับ หรือโทรตามเบอร์นี้ได้เลย เดี๋ยวถนนโล่งๆจะลองเหยียบให้ดูนะ ตอนนี้นะครับ ระบบการขับขี่เราปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะ เนี่ยปรับจากตรงนี้ได้นะครับ เป็นโหมดสปอร์ตแล้ว อ่า สปอร์ตช่วงล่าง ช่วงล่างเป็นถุงลมจะแข็งขึ้นนะครับ ผมจะลองเหยียบให้ดูนะ โอ้โห โอ้ พอแล้ว <laughs> ผมไม่อยากบอกว่าตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครชอบความแรงและความนิ่มนะ ผมว่ามันฟัดซุปเปอร์คาร์ได้อะเนี่ยเหยียบปุ๊บเนี่ยเหยียบปุ๊บมันมาเลยครับ แต่เนื่องจากว่าต้องแจ้งตรงๆนะ รถยกสูงนะครับ ด้วยความเร็วสูงๆเนี่ย มันอาจจะมีส่ายซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ แต่ถามผมว่าอันนี้ถือว่าไม่ส่ายแล้ว ช่วงล่างถุงลมมันช่วย support ได้เยอะ แต่หนึ่งอย่างที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันมีความนิ่มครับ ด้วยเครื่องยนต์ตัว วี หก เนี่ย ผมว่า สามร้อยสามสิบ กว่าแรงม้านี่ก็แรงแล้วนะ อันนี้มีช่วงล่างถุงลมช่วย แล้วก็มีมอเตอร์ช่วยนะครับ ระบบขับสี่ อ๋อ อีกอย่างที่ผมชอบนะ คือเวลาเหยียบปุ๊บเนี่ย คุณเหยียบแบบตกใจเนี่ย รถมันออกได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นระบบขับสี่ อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตนะ ช่วงล่างจะต่ำลงนิดนึงนะครับ คุณสามารถปรับโหมดเป็น Individual Sport นะครับ Comfort จากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า ผมลองปรับเป็น Comfort ดู Feeling Comfort นะ อย่างแรกชัดเจนเลยคือพวงมาลัยมันนิ่มขึ้น นี่คือนิ่มขึ้นชัดเจนเลย ถ้าเป็น Comfort นะ มันคือรถ เอส ยู วี ที่ขับสบาย จากประสบการณ์ผมนะ ผมเชื่อว่าการซ่อมบำรุงคุณมี warranty เนี่ย คุณเคลมอุปกรณ์ส่วนใหญ่ทั้งหมดไป คุณใช้ได้เลยว่าปี สอง ปีแทบจะไม่ต้องซ่อมเลย ผมเชื่อว่าในอนาคตอุปกรณ์พวกแบตทุกอย่างจะซ่อมได้เออวิวัฒนาการทุกอย่างมาไวนะครับ ตอนนี้แบตไฮบริดบางรุ่นนะ อย่าง Benz อี สามร้อย BlueTEC ที่มีปัญหาเยอะๆนะครับ บางที่ซ่อมได้แล้วนะครับ ซ่อมบางเซลล์ได้แล้ว แล้วค่าอะไหล่มันก็จะถูกลงเรื่อยๆนะครับ แล้วในอนาคตผมเชื่อว่าการดูแลรักษาจะไม่แพงแล้ว ใครอยากได้รถ เอส ยู วี นะ พร้อมใช้มีประกันมี warranty เหลือ ต้องคันนี้เลยไมล์น้อยนะครับ GLE ห้าร้อย อี ปี สองพันสิบเจ็ด AMG ด้วย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถเป็นยังไงบ้างครับ
รายละเอียดของตัว Mercedes-Benz GLE นะครับ โฟร์ แมติก นะ AMG Dynamic ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะ ตัวนี้เป็นรถปี สิบเจ็ด ที่ลูกค้าต่อ warranty มาแล้วก็เคลมอุปกรณ์ทุกอย่างมาหมดนะครับ และที่สำคัญคือแต่งกันชนหน้าหลังเป็น AMG ตัวนอกด้วยนะครับ หล่อนะเอาจริงขับโคตรดีเลย คือผมมันเคยลองนะ แต่ผมไม่เคยลองตัว AMG นะครับ จริงๆเหมือนกันแหละ ต่างแค่ล้อนะครับ เบรก แล้วก็ออปชันต่างๆนะ แต่ถ้าคุณต้องการรถนิ่มนวลแล้วก็แรงอ่ะ มันโคตรแรงเลยนะครับ ไฟหน้านะ ตัวนี้เป็นตัว Intelligent Light System เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยคุณดู เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็น Intelligent Light System แล้วนะครับ ตัวท็อปสุดของเขาแล้วนะ ณ ปีนี้นะ นะครับ กันชนหน้าเนี่ย กริลเนี้ยทั้งหมดเนี่ย แต่ง คือตัวออกมาก็เป็น AMG นะครับ แต่คันนี้เขาซื้อกันชนนะครับ กระจังหน้า AMG มานะครับ กล้องมีกล้องทั้งรอบคันทั้งหมดเลยนะครับ สวยนะ เป็น Kevlar AMG โคตรหล่อเลยนะครับ รถไม่ได้มีชนหนักเลยนะครับ มีเปลี่ยนมีเปลี่ยนกันชนหน้าหลังเท่านั้นเองนะ เป็นระบบ Plug-in Hybrid นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก สามพัน ซีซี นะครับ เทอร์โบคู่นะ ตัวเครื่องยนต์อย่างเดียวก็ให้แรงม้า สามร้อยสามสิบสาม แรงม้านะครับ มีเครื่องยนต์ไฟฟ้า มีมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยอีก หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้านะ รวมกันนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ห้า วิกว่าๆนะครับ โรงงานเขาเคลมไว้นะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคู่เกียร์มา เจ็ดจี นะครับ โคตรแรงโคตรนิ่มเลยนะ โดยเฉพาะช่วงล่างถุงลมนะครับ อันนี้รถเดิมๆนะ ไม่ต้องกลัวครับ คันนี้มี warranty เหลือนะครับ มีอะไรเข้าศูนย์ไปเลยนะ
ครับ เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นล้อ AMG จากโรงงานนะครับ พร้อมเบรก AMG พร้อมคาลิเบอร์นะ ตัวนี้จะมีเฉพาะใน AMG นะครับ ช่วงล่างเป็นถุงลมทั้งหมด เคลมจากศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วรถก็มี warranty เนี่ยคือจุดเด่นของรถรุ่นนี้เลยนะ คือมันนิ่มนวลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอ plug-in hybrid อ่ะ พอมันมีไฮบริดนะ ผมว่า handling แล้วก็จุดศูนย์ถ่วงของรถนะ เวลาขับอ่ะ ขับรู้สึก feeling โคตรดีเลยนะครับ สีด้านนอกนะครับ สวยนะกันเนี่ยฝากระโปรงจะมีตัวครีบนะครับ ตามสไตล์ Mercedes-Benz กระจก Mercedes-Benz นะครับ
Panoramic Sunroof นะ อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ เรียบร้อยตามนี้เลย มีบันไดนะครับ มีบันไดจากข้างใต้นะครับ ใต้ตรงนี้ก็มีกล้องด้วยนะ เนี่ย ถ้าคุณเห็นกล้องนะครับ พร้อมมันมีไฟนะครับ Welcome Light นะ กล้องคันนี้มีกล้องทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ Keyless ตัวนี้ Keyless ทั้งสี่บานนะ กุญแจอยู่กับผมเนี่ย เนี่ย เปิดปิดได้ทั้งหมดนะครับ มีแหลกหลังคาพร้อมจากโรงงานมาเลยนะ คันนี้นะครับที่พิเศษเพิ่มมานะ คือเนื่องจากว่าเขาใส่เป็นชุด เอ เอ็ม จี นะครับ เขาเลยตัดชุดโป่งข้างหน้าและโป่งหลังนะครับ โป่งหน้ามานะครับ มีแก้มหน้าแก้มหลังเพิ่มขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่ากันชนเนี่ยมันมีตัวเพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้นะ สั่งชุดนี้เพิ่มมาอีกนะครับ คือหล่อขึ้นมากว่าเดิมอีกนะครับ ยางเป็นปียี่สิบสามนะ ดีอยู่เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยไฟเป็น แอล อี ดี เขียนเป็น จี แอล อี นะครับ หล่อเลย ด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าโคตรหล่อเลยนะ เอาจริงผมชอบตั้งแต่ เอ็ม แอล แล้วนะ ผมรู้สึกว่าก็ยังมีความคลาสสิกนะครับ ไฟ แอล อี ดี ยังมีอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบปลั๊กนะ ตรงนี้นะครับ จะเสียบปลั๊กตรงนี้นะ เวลาจะกดนะครับ ต้องกดปลดล็อกทีนึงก่อนนะ แล้วก็กดเปิดนะครับ นี่ตัวเสียบปลั๊กตัวนี้ แนะนำว่าพี่ทุกท่านที่ซื้อไปนะครับ กรุณาเสียบด้วยนะ ผมเจอลูกค้าคนซื้อ S-Class ไปนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ได้เสียบเนี่ย พังนะครับ อย่างที่สองกันชนชุดหลังเนี่ยเป็นกันชนทรง เอ เอ็ม จี นะ ท่อ เอ เอ็ม จี นะครับ ท่อคู่ เอ เอ็ม จี หล่อเลยนะ ให้ดูมุมนี้ มุมเชิดเชิดหล่อเลยครับ ผมว่ามันสปอร์ตขึ้นนะ เปิดฝาท้ายนะครับ กดจากตรงนี้ได้เลย ข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่วางแบต มันก็จะหนาขึ้นกว่านี้ระดับหนึ่ง ซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งานนะถามผมนะนี่ก็จะที่เก็บของนะครับ เก็บอุปกรณ์ต่างๆ มีครบหมดนะ ก่อนวางตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือใหญ่โตนะครับ มีปลั๊กข้างหลังนะครับ เบาะก็สามารถพับ สี่สิบ หกสิบ ได้นะ ข้างหลังนั่งสบายนะครับ ข้างหลังเดิมๆเลย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ พร้อมล็อกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะมาดูภายในของรถ จี แอล อี กันนะ ตัวนี้เป็นกุญแจนะครับ keyless นะ นี่ ล็อกแล้วนะครับ แล้วคุณจะเปิดเนี่ย แล้วคุณจะเปิดนะ คุณก็แค่เอามือจับเข้าไป เนี่ย เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูภายใน เอาจริงนี่คือคันนี้คือผมแค่ล้างนะ คือไมล์เจ็ดหมื่นรถเดิมๆแบบนี้คุณหายากมากนะครับ เนี่ยหายากมากนะ เนี่ยสวยเลยนะครับ ปรับได้เนาะเดี๋ยวขึ้นมาดูข้างในกันนะครับ อันนี้จะเป็นแผงประตูนะ ออปชันมีครบหมดนะครับ ล็อกปลดล็อก เมมนะครับ อันนี้พับกระจกนะ แผงประตูยังโอเค อันนี้ที่เปิดนะครับ ฝาน้ำมันนะครับ เปิดฝาท้ายไฟฟ้า เรามาสตาร์ทรถก่อนนะ กุญแจอยู่นี่นะครับ ออปชันตัวนี้จะเป็นท็อปสุด ก็จะมี push start ได้เลยนะ นี่ตอนนี้รถสตาร์ทแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า ready นี่คือสตาร์ทเรียบร้อยแล้วเนาะ คนไม่ใช้ไฮบริดอาจจะไม่คุ้นนะครับ แต่นี้เรียบร้อยหมด ตัว เอ เอ็ม จี นะครับ อย่างแรกนะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย ตัวตัวก้านที่เป็นก้านตัดแบบนี้นะครับ ตัวนี้สั่งงานมี paddle shift ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ สั่งงานด้วยเสียงมีหมด อันนี้สั่งงานด้วยเสียงใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ออปชันมีครบหมดนะ
Whole
Cruise Control Limit พร้อมนะครับ พร้อมปรับไฟฟ้านะ ปรับขึ้นลงนะครับ ไฟฟ้าหมดนะ ตัวนี้ที่พับกระจกนะครับ โอเค ตัวนี้ที่พับกระจกมีหมดนะ อ่า โอเค ตัวนี้นะครับจะเป็นออปชัน
Please spell the town. In most cases it is sufficient to spell the first letter.
ตัวจอนะครับ อันนี้ ผมกดหยุดก่อน อันนี้ map แท้นะครับ นี่ ก็คือเป็นของไทยเนาะ เป็นรถศูนย์อยู่แล้วนะครับ ติดจอ Android นะ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ จะเป็น Android ได้เลยนะ ซึ่งอันนี้ก็ติดมาแพงเหมือนกันนะครับคอนโซลหน้าสภาพคอนโซลโคตรสวย เครื่องเสียงเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ
The line number, please.
ปิดเสียงก่อน
Entry accepted.
ตัวนี้ไฟเป็นไฟออโต้เรียบร้อยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเนาะ ตรงนี้มีครบหมดเลยนะครับ มาดูออปชันตรงนี้กันก่อนนะ ตรงนี้ไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ ออปชันเนี่ยเลือกเลือกจากตรงนี้ได้นะ ตรงนี้เนี่ย ออปชันนะครับ อันนี้ทริปต่างๆเนาะ คุณดูนะครับนี่ Electric Range นะครับ Consumption Electric Flow ต่างๆ ไมล์เจ็ดหมื่นสามพันนะครับ Navi นะครับ Audio นะ เครื่องเสียงโอเคนะครับ เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon ด้วย นี่วิทยุนะครับ โทรศัพท์ Assist ต่างๆ นะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูมี Assist อะไรบ้างนะครับ มี Assist Graphic Brake Assist นะครับนะครับ Active Brake นะ มีออปชันนี้ด้วยนะครับ Attention Assist อันนี้มีทั่วไปอยู่แล้วเนาะ มีออปชันในนี้นะครับ Setting ต่างๆ เนี่ย Setting Hybrid Light Vehicle นะครับ เซตตามตรงนี้ได้หมดเลยนะ อันนี้เป็นคอนโซลนะครับ หน้ารถนะ อันนี้ก็เป็นวิทยุนะครับ เครื่องเสียงต่างๆนะครับ ที่เปิดปิดเสียง อันนี้จะเป็นจอ จริงๆมันจอ Android นะ แต่อันนี้เราสามารถปรับทุกอย่างจากตัวเมาส์ตัวนี้ได้นะครับ เรามาดูตัวรถธรรมดาก่อนนะ ก่อนเป็น Android นะ ตัวนี้นี่ Dynamic System นะครับ Select เนี่ย Individual นะครับ Data Individual Config นะ Vehicle Data เนี่ยดูจากตรงนี้ได้นะครับเนี่ย Comfort นะครับ สามารถปรับทุกอย่างได้หมดเลยนะ อันนี้ ปรับนะครับ config นะครับ หมุนเนี่ย สมมติตัวนี้นะครับ individual จะสามารถปรับ steering เป็นแบบไหนนะอ่ะลองดู steering เป็น sport กับ comfort นะครับ ปรับได้หมดเลยนะ ต้องลองปรับดูนะครับ โอเค นะครับ Dynamic Select นะ อันนี้ สามร้อยหกสิบ เรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วิวนะครับ หรือ สามร้อยหกสิบ วิวก็ได้นะ อย่างที่ดูกล้องอยู่แล้วเนาะ Energy Flow นะครับ พวกระบบไฮบริดต่างๆ เนาะ ระบบ Plug-in นะครับ Consumption อัตราสิ้นเปลืองนะครับ โอเค Vehicle Setting ต่างๆ ของรถนะ อันนี้เนี่ย ไฟนะครับ Ambient Light นะ Ambient Light Brightness นะครับ ให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง โอเค ถ้าสมมติอันนี้เราอยากจะเข้าจอ Android เนาะ อันนี้ก็มีเดียต่างๆนะครับ System ต่างๆ ของตัวรถ กดแตะทีหนึ่งนะครับ มันก็เข้าต่อจอ Android ได้ละ พวกนี้ Mercedes-Benz พวกนี้ต้องใช้จอ Android ตรงรุ่นนะครับ เนื่องจากว่ามันจะค่อนข้างซับซ้อนและติดแพงกว่าเยอะนะ นี่ก็เป็นเครื่องเสียงปกตินะครับ แอร์นะครับ ตามสไตล์ Mercedes-Benz อยู่แล้ว อุปกรณ์คุณดูอุปกรณ์ทุกอย่างสิ มัน มันยังไม่เสียเลย ผมลืมบอกตัวนี้นะครับ จะเป็นแก้วเย็นแก้วอุ่นนะครับ คุณเอาน้ำเย็นเนี่ยวางไว้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันจะเย็นนะครับ ข้างๆมันจะเย็นหมดนะ ที่สามารถอุ่นแก้ว ซื้อเครื่องดื่มเย็นเครื่องดื่มร้อนมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่างถุงลมนะสมมติผมปรับขึ้นนี่นะครับ rising เขียนแล้วนะครับ มันขึ้นว่า rising อยู่นะครับ ช่วงล่างกำลังทำงานอยู่นะครับ นี่คือกดขึ้นนะ มาดูโหมดการขับขี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเนี่ย comfort นะครับ ตัวนี้จะเป็น individual นะ slipper นะครับนี่ slippery นะครับ ตั้งโหมดต่างๆได้นะ โหมดการขับขี่นะครับ lower comfort นะ อันนี้ก็เป็นเลือกโหมดต่างๆนะครับ มี comfort นะผมปรับเป็น comfort sport นะครับ แล้วก็ individual ที่เลือกไว้นะครับ นี้ก็จะเป็นที่เปิดต่างๆนะ ที่เป็นที่เก็บของนะครับ เดี๋ยวเจ้าของยังมีของอยู่นะครับ อันนี้เป็นเมาส์ต่างๆเนาะ เลือกจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ซึ่งผมว่ามันก็มันก็สะดวกสบายดีนะ ตัวนี้นะครับ เบาะนะ เอ เอ็ม จี ก็นั่งสบายนะ สบายสุดเลยนะครับ มีอุปกรณ์ book service ต่างๆ ตัวนี้มีซันรูฟนะครับ สามารถกดเปิดได้นะ อืม แต่มันเป็นกระจกสองบานอยู่แล้วนะครับ เป็นบานหลังนะ ปิดก็แค่กดปุ่มปุ่มเดียวนะครับ เป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ดีเลยนะ มาดูด้านในนะครับ ดูเบาะนะ ข้างในคันนี้สีดำนะครับ AMG หล่อๆเลย มีซันรูฟข้างบนเรียบร้อยนะครับ ตัวเบาะถือว่า support นั่งสบายนะข้างหลัง เป็นหนังลายแบบนี้นะครับ หล่อเลยนะ เวลาพับเบาะนะครับ จริงๆ ดึงตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะ เนี่ย พับลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็คุณสามารถพับตรงนี้ลงมาได้สุดเลยนะ แต่คุณก็ต้องกดตรงนี้ลงก่อนนะ เนี่ยลงมาพับได้สุดนะครับ ซึ่งพอคุณพับตรงนี้สุดนะเนี่ยคุณสามารถเอาของนะครับ วางนอนยาวได้ถึงตรงนี้เลยนะครับ อเนกประสงค์สุดๆเลยนะ พอเข้านั่งด้านในนะครับนี่สิ่งที่ผมรู้สึกคือ พื้นที่สัมภาระในการข้างหลังนะครับ ผมว่ามันเหลือเยอะกว่า เอ็กซ์ ห้า นะ แต่ความรู้สึกผมผมว่าก็ความนั่งสบายผมชอบ Lexus มากกว่านะครับ ก็อ่านี้จะเป็นแอร์นะครับ มีแยกนะครับ แยกข้างหลังนะครับ เป็นสามโซนเนาะ แล้วก็ตัวนี้มีเกะนะครับ ทุกอย่างมีพร้อมหมด สิ่งหนึ่งที่ผมคือเบาะเนี่ยผมรู้สึกว่าเบาะตัวนี้มันจะไม่ค่อยสูงเกินไปนะครับ บี เอ็ม จะสูงกว่านี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บนะครับ ที่วางแก้วนะครับ มีซันรูฟเหนือข้างบนผมหัวผมด้วยนะ เอาจริงที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ พอพื้นที่นะครับ ผมนั่งเนี่ยผมตัวใหญ่นะ ผมสูงร้อยแปดสิบกว่านะครับ หนักเกือบร้อยนะ หัวเนี่ยมันเหลือมานั่งสบายนะครับผมคนตัวใหญ่ถ้าหากว่านั่งข้างหลังนั่งสบายเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีม่านนะครับ เป็นม่านที่ปิดมาจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็แผงประตูเนาะ ก็สวยงามนะครับ มีเครื่องเสียงมีอุปกรณ์ทุกอย่างครบนิ่มนะครับ ผมว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่นิ่มนะครับ แรงนะครับ ในราคาจับต้อง
โอเคครับ ได้เห็นสเปคและรายละเอียดของตัว Mercedes-Benz GLE ห้าร้อย อี เอ เอ็ม จี นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด เอาจริง ไมล์คันนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน อ่ะ เหมือนใหม่มากนะ เครื่องยนต์เกียร์โคตรดีเลย ที่สบายใจอย่างหนึ่งนะ คันนี้คุณมี warranty เหลือนะครับ ดังนั้นเวลาคุณมีอะไร คุณก็เข้าศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ก่อนหมดเนี่ย คุณก็ทำให้คือคุณก็สามารถเคลมชุดใหญ่ไปเลยนะครับ คุณสบายใจนะครับ ราคา
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท
ครับ ใครสนใจครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ หรือใครจะซ่อมรถนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง ได้เลย คันนี้รถมือเดียวนะครับ รถเพื่อนผมฝากขาย ที่ผมรีวิวนี่คือแค่ล้างอย่างเดียวนะ สภาพดีเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ซื้อมาห้าล้าน ตอนนี้เหลือไม่ถึงล้านห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ใครซื้อรถนี่โคตรคุ้มเลย สุดท้ายฝากติดตามช่อง Know Name นะครับ แล้วก็ใครจะซื้อจะขายหรือจะซ่อมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย